เนื่องในอภิลักขิตสมัยขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2564 ในปีนี้ อาตมาก็ขอให้ทุกท่านมีสติในการดำเนินชีวิต มีธรรมะควบคู่ไปกับการดำเนินชีวิต อย่าได้ประมาท ปีใหม่ปีเก่าก็เป็นสมมุติเรียกกัน สมมุติกันขึ้นเฉยๆ แต่เราก็เอาสมมุตินี่แหละ เป็นเครื่องวัดระดับจิตใจของตัวเอง ว่ามันเพิ่มขึ้นมากขึ้นในทางที่ดี เหมือนปีเดือนที่เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า วันคืนล่วงเลยผ่านไปมีคุณค่าแค่ไหนอยู่ที่ตัวท่านเอง สุดท้ายนี้ด้วยเดชพระพุทธศาสนา จงเป็นสุขทั่วทั้งไตรโลกาอยู่ทุกเมื่อเทอญ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง